ไอ้ไอ้ที่ กรอบรองคออะไรเนี่ยนะฮะแล้วแต่คุณพิจารณาแล้วแต่ความถนัดของคนผมไม่บังคับนะครับ เอานะฮะนี่เรื่องของรถยนต์ พอสรุปคร่าวๆนะครับมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรไหมครับ ถือว่าพอฟังได้ใช่ไหมฮะอันนี้ คราวนี้มีเงินรางวัล แต่ว่าถ้าหากว่าผมมีสปอนเซอร์ที่พอจะทำให้ผมขาดทุนน้อยหน่อยนะฮะผมก็จะมีเงินรางวัลตอบแทนให้กับพวกคุณกลับไปไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลเอ่ออาจจะเป็นรูปแบบของเงินรางวัลประจำสนามหรือจะเป็นเงินรางวัลประจำปีอันนี้เดี๋ยวขอพิจารณาตาม ตามเหตุการณ์ที่ผมได้รับแล้วกันนะครับแต่ณวันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีตรงนี้นะฮะ แล้วก็รูปแบบการแข่งขัน ผมพยายามที่จะยืนในรูปแบบการแข่งขันของเสาร์อาทิตย์สองวันเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าเรามีรุ่นการแข่งขันที่เยอะขึ้นมีประชากรนักแข่งมากขึ้นก็คงจะกลับไปเป็นแบบเดิมก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์
บ๊วย
ไอ้ เนจุก
จุ๊บก็นำอยู่ไม่ใช่เหรอที่ที่
มันเพิ่งจะนี่วันนี้เพิ่งจะ เอส สอง
อ๋อเหรอ
เอส หนึ่งก็ นายกคิงล่วงมาแล้ว ข้างซ้ายนี่เดี้ยงมาเลยทั้งแถบ ก็